เงินพร้อมแล้วนะ Liverpool ยื่น 40 ล้านยูโรข้อเสนอแรกลุ้นคว้าตัวแทนซาร่าในช่วงซัมเมอร์นี้ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยว่าเธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรานะจ๊ะ เหนือความคาดหมายเมื่อทางริโอเฟอร์ดินานด์รับไม่เคยคิดว่า Liverpool จะมีลุ้นแชมป์ลีกในช่วงซีซั่นนี้ อะคาเดมี่ปั้นเก่งนะเทรนภูมิใจกับการก้าวขึ้นมาของแบตเตอรี่
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว บอกได้เลยงานนี้ไม่ได้มาเล่นๆเมื่อทาง Liverpool ยื่นข้อเสนอแรกจำนวน 40 ล้านยูโรลุ้นคว้าตัวแทนซาร่ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว โดยงานนี้ทางด้านของฟิชาเคสนะฮะสื่อชื่อดังของสเปนรายงานข่าวเลยนะว่า Liverpool จ่าฝูงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยื่นข้อเสนอแรกจำนวนกว่า 40 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,540 ล้านบาทให้กับทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้พิจารณาแล้วเพื่อจะลุ้นในการคว้าตัวดอนเจลมาเรนก่อนหน้าตัวจี๊ดทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ดอนเยลมาเรนในวัย 25 ปีมีข่าวผูกพันกับทางด้านของ Liverpool มาตั้งแต่ช่วงตลาดนักเตะฤดูหนาวที่เพิ่งปิดตัวลงไปเนื่องจากว่าหงส์แดง Liverpool เองนั้นกำลังมองหาตัวแทนของ Mohamed Salah ปีกจอมถล่มประตูทีมชาติอียิปต์ที่เหลือสัญญาจนถึงแค่เดือนมิถุนายนปี 2025 และมีข่าวมาตลอดเลยนะว่าอาจจะถูกทีมเงินหนาจากทางลีกซาอุดิอาระเบียกระชากตัวไปร่วมทีมในครั้งนี้ โดยดอนเยลมาเรนในวัย 25 ปีมีข่าวผูกพันกับ Liverpool มาตั้งแต่ช่วงตลาดนักเตะฤดูหนาวที่เพิ่งปิดตัวลงไปเนื่องจากหงส์แดงกำลังมองหาตัวแทนของ Mohamed Salah ปีกจอมถล่มประตูทีมชาติอียิปต์ที่เหลือสัญญากับทางทีมจนถึงแค่เดือนมิถุนายนปี 2025 และก็มีข่าวมาตลอดเลยนะว่าอาจจะถูกทีมเงินหนาจากทางลีกซาอุดิอาระเบียกระชากตัวไปร่วมงานด้วยขณะที่ทางด้านแหล่งข่าวระบุเลยนะว่า Liverpool ได้ยื่นข้อเสนอแรกจำนวนกว่า 40 ล้านยูโรให้พิจารณาแล้วซึ่งคาดการณ์กันว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาเนื่องจากว่าพร้อมจะขายแนวรุกที่เล่นได้ทั้งตัวริมเส้นทั้งสองฝั่งรวมถึงกองหน้าตัวเป้ารายนี้ออกไปอยู่แล้วหากได้ค่าตัวในราคาที่ระดับน่าพอใจซึ่งดอนเยลมาเรนถือเป็นนักเตะที่มีคุณสมบัติตามนี้ที่ Liverpool ต้องการเนื่องจากว่าเล่นในทุกตำแหน่งในแนวรุกโดยที่ฤดูกาลแรกที่ย้ายจากด้านของ PSV ไอโฮเฟนเมื่อปี 2021 ลงเล่นให้กับทางด้านดอร์ทมุนด์ 38 นัดทำไป 9 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ส่วนซีซั่นที่แล้วเนี่ยเริ่มใช้แววเด่นเล่นทั้งหมด 35 เกมทำไป 10 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ขณะที่ฤดูกาลนี้ลงทั้งหมด 28 นัดทำไป 10 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ในขณะนี้ อลิสซง เบเกอร์เด็กปั้นของสโมสรอินเตอร์นาซิอองนาในลีกบราซิลตั้งแต่อายุ 10 ขวบก้าวขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อปี 2013 ตอนนั้นอลิสซงคือผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองมาแล้วสังเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลของเขาก็เกิดขึ้นพร้อมๆกับความรักในขณะนี้โดยนาตาลีโปรนะฮะหญิงสาวทั้งสวยและก็ฉลาดเฉลียวเรียกว่าเพียบพร้อมทุกอย่างอลิสซงที่เพิ่งเริ่มเป็นนักฟุตบอลอาชีพจับเธอครั้งแรกในช่วงตอนปี 2012 อายุตอนนั้นเขาอายุ 20 ส่วนนาตาลีแก่กว่า 2 ปีนาตาลีใฝ่ฝันที่จะเรียนหมอตั้งแต่เด็กแต่ความพยายามครั้งแรกล้มเหลวจากทางด้านของอุบัติเหตุนาตาลีเองนั้นพยายามอีกหนึ่งรอบและก็ทำสำเร็จเธอสอบติดได้เข้าเรียนแพทย์ที่มหาวิทยาลัยแคทอลิกในเมืองเปโตรตัสและช่วงระหว่างเรียนเธอก็ได้ศึกษาดูใจกับทางผู้รักษาประตูดาวรุ่งแห่งวงการฟุตบอลบราซิลแม้ว่าฝ่ายชายจะเป็นนักฟุตบอลส่วนฝ่ายหญิงก็คือว่าที่คุณหมอแต่มันไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะอลิซงกับนาตาลีต่างมีความจริงใจให้แก่กันและกันครอบครัวนาตาลีก็ไม่ปิดกั้นความรักของทั้งคู่เพราะเห็นว่าอลิซงเป็นผู้ชายอบอุ่นและเชื่อได้เลยว่าจะดูแลเธอได้ โดยบุคลิกนะฮะดูสุด smart บวกกับหน้าตาอันหล่อเหลาแน่นอนว่าอาริซงย่อมเป็นที่สนใจของสาวๆอยู่แล้วขณะนั้นอาริซงก็ไม่เคยไปข้องเกี่ยวกับใครอื่นเขายึดมั่นในความรักที่มีต่อนาตาลีคนเดียวกระทั่งปี 2015 อาริซงเบเกอร์ตัดสินใจขอนาตาลีแต่งงานในตอนที่ทั้งคู่ไปเที่ยวกันที่แคนคูนเม็กซิโกท่ามกลางฉากหลังด้วยสีฟ้าของน้ำที่ทะเลคาบสมุทรยูคาทานในขณะนั้นอย่างที่บอกไปนาตาลีเองก็ยังมีภารกิจที่ตนเองตั้งใจเอาไว้คือต้องเรียนจบหมอให้จงได้ซึ่งเธอก็ทำสำเร็จแล้วหลังจากที่แต่งงานไม่กี่เดือนโดยปี 2016 อลิซงต้องออกจากบ้านเกิดเพื่อจะไปเล่นลีกยุโรปกับโรม่าซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากสำหรับเขาและภรรยาเพื่อความก้าวหน้าทางอาชีพของสามีนาตาลีเองก็ยินดีพร้อมจะจับมือเดินไปด้วยกันเธอเลือกเดินทางสู่อิตาลีโดยที่ไม่รู้นะว่าตนเองจะเป็นหมอตามที่ใฝ่ฝันได้หรือไม่ภรรยาออกจากบราซิลพร้อมกับผมหลังเรียนจบได้ 5 เดือนเรื่องนี้มันมีความหมายต่อผมมากในตอนที่เธอกำลังเรียนมหาลัยผมก็คอยสนับสนุนเธอตลอดมาชีวิตปีแรกในกรุงโรมของทั้งคู่นั้นเริ่มเป็นไปอย่างช้าๆอาริซงเริ่มนั่งสำรองในทีมโรม่าได้โอกาสลงสนามบ้างเล็กน้อยส่วนใหญ่แล้วเป็นเกมยูโรปาลีกส่วนนาตาลีเองก็คอยทำหน้าที่เป็นภรรยาที่แสนดีให้กำลังใจและดูแลสามีอยู่ตลอดวันครบรอบแต่งงาน 4 ปีอาริซงส่งข้อความถึงนาตาลีเพื่อแสดงความรักและขอบคุณกับทุกสิ่งที่เธอได้เสียสละยินดีกับเราทั้งคู่นะที่รักรูปนี้มันบ่งบอกถึงความหมายของมันอยู่แล้วแต่ผมก็อยากจะบอกคุณว่าผมรักคุณเป็นอย่างมากผมมีความสุขที่ได้อยู่ข้างๆคุณมาตลอด 4 ปี เมษายนปี 2017 นาตาลีเองก็คลอดลูกสาวคนแรกตั้งชื่อว่าเฮเลนาจากนั้นชีวิตของครอบครัวเบเกอร์ดำเนินไปกันอย่างราบรื่นซีซั่นที่ 2 ของอลิสซงเบเกอร์ก็กลับพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อเขาก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของทีมแทนบอสเตียกเชสนีที่ย้ายออกไปอยู่จูเวนตุส อลิสซงทำผลงานได้ดีตลอดทั้งซีซั่น 2017 พาโรม่าทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกพอช่วงซัมเมอร์ 2018 เขาได้รับความสนใจจากทาง Liverpool ซึ่งนี่แหละมันเป็นเรื่องของที่ครอบครัวต้องคิดหนัก นาตาเลียกังวลอะไรหลายอย่าง ทั้งลี่เรื่องลูกสาวเพิ่งอายุขวบเดียวและการปรับตัวกับชีวิตที่อังกฤษ นาตาลีเองปรึกษากับราลิซ่าภรรยาโรเบโตฟิมิโนที่เป็นคนชาติเดียวกัน เธอได้รับคำแนะนำการใช้ชีวิตที่นั่น และนั่นคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้เธอตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในครั้งนั้น โดยช่วงฟุตบอลโลกปี 2018 ที่รัสเซีย นาตาลีตามไปเชียร์อาริซงทุกนัดไม่เคยขาด เธอมักจะโพสต์รูปลงอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นประจำ และหลังจากที่สามีย้ายมาอยู่กับทาง Liverpool แฟนคลับของนาตาลีเองก็มีเพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้น ไม่ว่านัดไหนที่สำคัญสนามนั้นจะมีนาตาลีอยู่ที่นั่นเสมอ ทั้งคู่ไม่เคยห่างกัน นัดสำคัญนัดเดียวที่นาตาลีไม่ได้อยู่กับสามี คือเกมนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีก 2019 เหตุผลก็คือนาตาลีเองกำลังท้องแก่และก็เตรียมตัวจะคลอดในอีกไม่กี่วันในครั้งนั้นนั่นเองนะ นี่ก็เป็นการพูดถึงชีวิตความหวานชื่น ความสุขสมหวังของทางอลิสซงเบเกอร์พ่อหมีของเรานั่นเองครับ เอาละยังไงบริโอเฟอร์ดินานด์เปิดอกที่จริงแล้วไม่คิดว่าซีซั่นนี้ Liverpool จะได้อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์ลีกพร้อมกับทางหงแดง Liverpool ที่ยังคงรักษาความคงเส้นคงวาได้ในช่วงที่ไร้เงา Mohamed Salah ซึ่งงานนี้บริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของทางแมนยูยอมรับเลยนะว่าก่อนหน้านี้ไม่คิดเลยนะว่า Liverpool จะถึงขั้นมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซีซั่น 2023 ในครั้งนี้ได้โดยในช่วงซีซั่นก่อนเนี่ย Liverpool มีผลงานน่าผิดหวังจนถึงขั้นได้เพียงแค่อันดับ 5 ในลีกพร้อมทั้งไม่มีแชมป์ติดมือเลยส่งผลให้พวกเขาต้องยกเครื่องครั้งใหญ่ตำแหน่งแผงกองกลางซึ่งนั่นทำให้หลายคนคิดว่าพวกเขาต้องใช้เวลาในการสร้างทีมกันสักพักใหญ่แต่กลับกลายเป็นว่าหงแดง Liverpool เล่นได้โดดเด่นจนถึงขั้นมีลุ้นแชมป์ทั้ง 4 รายการเฟอร์ดินานด์เปิดเผยได้ว่าที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้คิดว่า Liverpool จะมาอยู่ในจุดนี้ได้ผมไม่เคยคาดการณ์กันว่าพวกเขาจะทำผลงานแบบตอนนี้รวมถึงเป็นจ่าฝูงของลีกได้ผมเคยได้คิดว่าพวกเขาจะได้ลุ้นกับการเล่นแชมเปี้ยนลีกแต่ไม่คาดคิดมาก่อนว่าพวกเขาจะท้าชิงแชมป์แข่งกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กันอีกครั้งผมเคยคิดที่ทีมที่จะขับเคี่ยวกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างสูสีว่าจะเป็นอาร์เซนอลซะมากกว่าการที่พวกเขากลับมามีลุ้นแชมป์แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาทำการเสริมทัพได้ดีมากแค่ไหนรวมถึงการแสดงให้เห็นได้ว่าคล็อปเนี่ยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเพียงใดสิ่งที่พวกเขาทำให้ผมนั้นรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากที่สุดในการก็คือที่พวกเขายังสามารถรักษาความคงเส้นคงวาเอาไว้ได้ในช่วงที่ซาลาห์ไม่ได้อยู่ในทีมหรือว่าอยู่ช่วยทีมผมคิดว่าพวกเขาจะเล่นกันได้ไม่คงเส้นคงวาจนทำแต้มหล่นมากกว่านี้แต่พวกเขากลับไล่เบียดได้อย่างสูสีเลยนะ เอาละยังไงเมื่อทางเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเป็นเปิดเผยถึงความภาคภูมิใจของเขาในตัวของคอนเนอร์แบตเตอรี่แข้งรุ่นน้องที่พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่อย่างโดดเด่นพร้อมกับยกย่องการทำงานอย่างต่อเนื่องของอะคาเดมี่สโมสรในการปลุกปั้นดาวรุ่งคุณภาพสูงขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะโดยอเล็กซานเดอร์อาร์โนพูดถึงความภาคภูมิใจที่ได้เห็นรุ่นน้องตำแหน่งเดียวกันกับทางด้านของ liverpoolfc.com บอกว่า ต้องบอกว่ามากๆเลยนะเขาเนี่ยต้องให้เครดิตกับตนเองมากและการทำงานทั้งหมดที่เขาทุ่มเทลงไปผมคิดว่าวิธีการที่เขาก้าวขึ้นมาและก็โชว์ฟอร์มนั้นมันน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากเราเห็นวันแล้ววันแล้ววันเล่าในการฝึกซ้อมว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีแค่ไหนและเด็กคนอื่นๆเก่งแค่ไหนมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับอะคาเดมี่มันเป็นเรื่องที่ดีมากที่ได้เห็นในครั้งนี้เขายังพูดถึงเส้นทางที่คล้ายคลึงกันของทั้งคู่อีกนะว่าค่อนข้างจะเหมือนกันผมคิดว่ามันยากที่จะคิดและก็เปรียบเทียบกับตนเองเพราะว่าคุณไม่มีวันรู้ว่าจริงแล้วคุณเก่งแค่ไหนและคุณก็แค่อยากจะลงเล่นต่อไปเท่านั้นในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกครับ